สวัสดีค่ะ พิกุล Channel นะคะ เป็นช่องของคนรักตัวเลข จะคัดสรรสูตรแม่นๆมาแชร์กับเพื่อนๆ ดูเพื่อความบันเทิงหรือเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจกดติดตามด้วยนะคะ มาดูคำเตือนกันนะคะ ค่ะ อี พี นี้จะเป็นบนตัวเดียวระยะยาวสองสูตรนะคะ งวดวันที่ สิบหก ในห้างวดที่ผ่านมานะคะ เรามาดูว่าทั้งสองสูตรนั้นชนกันไหมแล้วก็เข้าตัวไหนนะคะ เรามาดูนะคะ งวดที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์นะคะ สูตรที่สองได้หกนะคะ ไม่ชนนะคะ ไม่ชน ศูนย์ออกหลักสิบนะคะ แล้วก็หกออกหลักร้อยกับหลักหน่วย มาดูงวดที่สองนะคะ สูตรที่หนึ่งได้หกนะคะ สูตรที่สองได้สอง ไม่ชนนะคะ หกออกร้อยกับสิบนะคะ ส่วนสองออกหลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่สามนะคะ สูตรที่หนึ่งได้หก สูตรที่สองได้หก งวดนี้ชนกันที่หกนะคะ ออกหกหกห้านะคะ เข้าหลักร้อยกับหลักสิบนะคะ งวดที่สี่นะคะ สูตรที่หนึ่งได้สอง สูตรที่สองได้หกนะคะ ไม่ชนนะคะ ออกเก้าหกสองนะคะ สองเข้าหลักหน่วยแล้วก็สิบ หกเข้าหลักสิบนะคะ อ่า มาดูงวดที่ผ่านมานะคะ สูตรที่หนึ่งได้สี่ สูตรที่สองก็ได้สี่ ชนกันที่สี่นะคะ ออก ศูนย์สี่สี่นะคะ เข้าหลักสิบกับหลักหน่วย ทีนี้เรามาดูนะคะ ในงวดนี้กันว่า ทั้งสองสูตรนั้นคำนวณได้เลขอะไรแล้วก็ชนกันไหมนะคะ ตามต่อกันเลยค่ะ เรามาดูสูตรนะคะของบนตัวเดียวสูตรที่หนึ่งกันนะคะ ห้างวดที่ผ่านมานะคะ เรามาดูนะคะ งวดที่หนึ่งนะคะ สูตรที่ใช้ใช้หลักแสนสามครั้งนะคะ ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ บวกด้วยหลักพันนะคะหนึ่งครั้ง ห้า บวกด้วยหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งนะคะ คือเจ็ด แล้วก็บวกแปดคงที่นะคะ ได้ศูนย์นะคะ ได้ศูนย์มาหลักสิบนะคะ อ่ามาดูงวดที่สอง ใช้หลักแสนสามครั้งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่ง บวกหนึ่ง ใช้หลักพันหนึ่งครั้งนะคะ เก้า บวกด้วยหลักหน่วยบนนะคะ หก แล้วก็บวกแปดคงที่นะคะ ผลลัพธ์ก็จะได้เท่ากับ หกนะคะ หก ได้หก นั้นหกมาหลักร้อยกับหลักสิบนะคะ มาดูงวดที่สามนะคะ สูตรที่ใช้ใช้หลักแสนสามครั้งนะคะหกบวกหก บวกหก บวกด้วยหลักพันนะคะแปดบวกหลักหน่วยบนนะคะสองแล้วก็บวกแปดคงที่นะคะ ได้เท่ากับ หกนะคะ ได้หก เข้าหลักร้อยกับหลักสิบนะคะ อ่ามาดูงวดที่สี่นะคะ งวดที่สี่ สูตรที่ใช้นะคะใช้หลักแสนสามครั้งนะคะเจ็ดบวกเจ็ด ก็บวกเจ็ดนะคะบวกหลักพันแปดนะคะบวกหน่วยห้า บวกแปดคงที่นะคะ ได้ ได้สองนะคะได้สอง เข้าหลักหน่วยนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูงวดที่ห้านะคะแสนสามครั้งนะคะสี่บวกสี่ บวกสี่ บวกด้วยหลักพันสองนะคะบวกหลักหน่วยบนสองแล้วก็บวกแปดคงที่นะคะ ได้สี่นะคะ สี่เข้าหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ อ่า จะมาดูนะคะ มาดูสูตร มาดูงวดปัจจุบันนะคะมาดูงวดนี้นะคะ สูตรที่ใช้นะคะหลักแสนสามครั้งห้าบวกห้า บวกห้า บวกหกนะคะบวกหลักหลักพันหกแล้วบวกหน่วยหลักหน่วยสี่บวกบวกแปดคงที่นะคะ ได้เท่ากับ หนึ่งห้า ห้าก็ไปเป็นสามนะคะได้สาม อ่ะ ทีนี้ บนตัวเดียวนะคะสูตรที่หนึ่งเราได้สามนะคะของงวดนี้นะคะ อ่ะเรามาดูสูตรที่สองกันต่อนะคะ ค่ะเรามาดูบนตัวเดียวระยะยาวนะคะสูตรที่สองนะคะสูตรยาวหน่อยนะคะ มาดูห้างวดที่ผ่านมานะคะ สูตรที่ใช้นะคะ ใช้หลัก ใช้หลักพันหนึ่งครั้งนะคะบวกหลักร้อยหนึ่งครั้งบวกหลักสิบบนหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยบนสองครั้งนะคะ บวกหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ บวกหลักสิบนะคะสามตัวหน้าครั้งที่สองนะคะสองครั้งแล้วก็บวกหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกหลักร้อยสามตัวหน้าสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะสองครั้งบวกหลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง แล้วบวกหลักหน่วยกับหลักสิบไม่หลักหน่วยกับหลักสิบ สามตัวท้ายครั้งที่สองนะคะหนึ่งครั้งแล้วก็บวกแปดคงที่นะคะ ผลรวมออกมาได้หกนะคะหก หกจะมาหลักร้อยนะคะกับหลัก หน่วยนะคะ อ่ะมาดูงวดที่สองนะคะใช้สูตรเดียวกันนะคะผลออกมาได้สองนะคะ สองเป็นหลักหน่วยนะคะ อ่ะมาดูงวดที่สามนะคะ งวดที่สามผลรวมได้หกนะคะหก ออกหลักร้อยกับหลักสิบนะคะ งวดที่สี่นะคะผลรวมได้ หกนะคะ หลักเข้าหลักสิบนะคะ อ่ามาดูงวดที่ห้านะคะ งวดที่ห้า ผลรวมนะคะ ได้สี่นะคะ ได้สี่นะคะเข้าหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ อ้าวทีนี้เรามาดูงวดนี้กัน มาดูงวดนี้นะคะ สูตรที่ใช้นะคะใช้หลักพันหนึ่งครั้งหกนะคะ บวก หลักร้อยศูนย์ บวกหลักสิบสี่ บวกหลักหน่วยสองครั้งแปด บวกหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ บวกหลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่สองสองครั้งได้สี่นะคะ บวกหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองห้า บวกหลัก ร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะสองครั้งนะคะศูนย์ บวกหลัก สิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะสองครั้งหกได้สองนะคะ แล้วบวกหลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งสามตัวท้ายครั้งที่สองนะคะสาม บวกหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองหนึ่งนะคะแล้วก็บวกแปดคงที่ ผลออกมาได้เก้านะคะ ได้เก้านะคะ อ่าทีนี้เราก็ได้สองตัวแล้วนะคะก็คือ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองทีนี้เรามามาดูสูตร สรุปกันนะคะ ค่ะเราได้ครบสองสูตรแล้วทีนี้เรามาสรุปกันนะคะ สรุปนะคะ อ่างวดนี้นะคะงวดสิบหก สูตรที่หนึ่งนะคะเมื่อกี้เราคำนวณได้สามนะคะ ค่ะสูตรที่สองนะคะเราคำนวณได้เก้านะคะ ไม่ชนนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า ในงวดนี้นั้นสามกับเก้าจะมาไหมนะคะสูตรที่มันเข้าระยะยาวบางทีก็มีอาจจะหลุดได้นะคะพี่น้องก็นำพิจารณานะคะขอบพระคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ